สวัสดีครับทุกคนฮะ เรากลับมาพบกับเกม GUNDAM VERSUS กันต่อนะฮะ แล้วก็ในวันนี้นะครับ เราจะลองเล่นโหมดอื่นกันบ้างก็คือ Triumph Battle นะฮะ ก็รู้สึกจะคล้ายๆกับภาคอื่นๆนะ ก็คือเหมือนแบบเราเลือกว่าเราจะเล่นระดับไหน แล้วก็จะมีเส้นทางให้เราเดินอะไรเงี้ยนะฮะ ค่อยๆแต่ละฉาก โอเค มีทั้งหมด สิบ รูทด้วยกันนะฮะ เอา Easy ไปก่อน โอ้โห Ultimate เลยเหรอ <laughs> Easy ไปก่อน ห้องแรก เลือกหุ่น วันนี้นะฮะ ว่าจะลองใช้ Gundam Exia เซสนะ เอฟ ซี เอ นะฮะ เลเวลยังไม่ได้อัพเลยนะ ยังศูนย์อยู่ เป็น Fighting นะฮะ ผมก็เพิ่งสังเกตนะว่าของ ดับเบิล โอ อ่ะ มีแค่ สาม คนเนอะ ไม่มีของที่เอเรียนะฮะ เนี่ยมีคิริออสของอเลลูยาด้วยนะฮะ อ่ะ นี่ครับ เซสนะ เอฟ ซี เอ นะฮะ support เรากันแท้ง โอเค Battle Start อ๋อ มีซับไตเติลด้วยนะฮะ <laughs> นี่แหละโลกของฉันฮะ เนไลอุส จะยิงแล้วนะ <laughs> ไอ้ความเบี้ยวของมึงเนี่ยกูจะตัดมันเองนะ โอเค Exia เนี่ยผมเล่นครั้งสุดท้ายน่าตั้งแต่สมัย พี เอส พี อ่ะ <laughs> โคตรเก่าเลยอะ
目標を死に
แต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดครับ Exia
武力介入を開始する。
มันเน้นประชิดอะ
狙う。
เนี่ยหมดละ ชาร์จได้
ジーエヌブレイド
อ๋อ ปามีด
当てる。さすがはガンダム。
เฮ้ยแต่ไวอยู่นะ
行け。
เนี่ย
狙う。エクシ紛争介入を継続する。
ザビ家の復讐、
ชา
今こそ果たさん。
対象の沈黙を確認。エクシ
นี่นี่
目標を破壊した。右だ。なめるな。その程度だ。
นี่เตะซ้ำอีกเตะหน่อยอุ้ยโดนมันเตะกลับ
武力介入を継続する。狙う。
มีอ๋อมี
援護逃がすか。
決着をつけよう。
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ジーエヌアームズ。
เอ้า จี เอ็น Arm ด้วยฮะ
エクシ
เอ้า
ミッション終了。
กำลังจะลองปุ่ม
私の力ではこれが限界だというのか。
โอ้พลังของฉันมีแค่นี้งั้นเหรอ อามูโรยิงนะฮะ
ガンダム、紛争根絶を体現するもの。
โอเค ก็เก็บประสบการณ์ไปฮะ เล่นระดับง่ายไปก่อน อ่ะ สู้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 ฮาโลบอกนะฮะ โอเคฮะ ฉากสอง จะได้เล่นให้มันหลากหลายมากขึ้นนะฮะ ซื้อมาแล้วก็เอาให้คุ้มหน่อย <laughs> อ่ะ รอบนี้เป็นท่านชาฮะ คู่หูเรา partner
行動するのは俺たちガンダムマイスターだ。
とどめ。
エクシ
次は誰だ。
目標を破壊した。エクシ
ไม่ไงอุ้ยแต่ฟันแรงอยู่
目標を破壊した。そこか
ไกลเหรอ ฮายาโตะวะ
そこか。
คน
打ちすぎか。頼んだ。
นี่
えいえい。エクシア、紛争介入を継続する。そこか。頼んだ。そこだ。次の敵はなぜガンダム。この間にも人は死ぬ。
กันดั้ม
ジーエヌブレイド。
อามุโลกะ
当たれ。
เสร็จแล้ว <laughs> คนภาคเดียวกับริบบอนนะฮะอามุโล
逃がすか。もらった。落ちろ。くら
จี เอ็น โอ้จะใช้ จี เอ็น อาร์
ジーエヌアームズ。
ไม่โดน
武力による戦争根絶。
ฮ่าฮ่ายิงจากข้างหลังฮะ
ガンダムがそれをなす。
誰が自分だけのために戦うもんか。
真のマイスターではなかったということだ。
Level up level up แล้วเราสามารถเอามาอัพหุ่นได้หรือเปล่า เดี๋ยวดู อ๋อ มีแค่ห้าฉากเองเหรอ อ่ะ เจอไอ้เกาใช่ไหม กันแคนนอนนะฮะ เกาอ่ะเกาจริงด้วย
紛争に武力で介入するのがソレスタルビーイング。
แต่รู้สึกมีเจอแต่พวก สงครามหนึ่งปีทั้งนั้นเลย
打ちすぎか。
ช้าอีกแล้วเหรอ
武力介入を続行する。次の敵は。
เรียบร้อย เปลี่ยนหมดแล้วฮะ ศัตรูอยู่ใกล้ๆเราระวังด้วย
当てる。
อาจจะด้วย
狙う。狙い撃つ。何？
อุ๊ย
行け。ジーエヌだが。この間にも人は死ぬ。くそ！当たれ！くらえ！残る敵はわずか。当てる。あれは
เฮ้ยมันใช้อะไรอ่ะ พุ่งชน
そこだ。
เฮ้ยมันทำอะไร
右だ。ミッションのはちじゅっパーセントはクリア。打ちすぎか。
จี เอ็น Arm
打ちすぎか。ミッションのはちじゅっパーセントはクリア。正面。ジーエヌ。ミッションのはちじゅっパーセント。
นี่ไงฟัน แล้วก็เตะ เอาไม่ได้ละซ้ำไม่ได้
ミッションのはちじゅっパーセントはクリア。
ไม่ตายวะ
狙う。武力による戦争根絶。
เพื่อเราสอยแน่เลย
ガンダムがそれをなす。
ท่าบินโอ้โหอ้าวเรายิงเหรอ
世界を変えてみせる。
มันมีแต่ท่าท่านี้ท่าเดียวเหรอ
ガンダムによって。
ท่าจบอะ ไม่มีท่าอื่นเหรอที่มันชู ดาบ อีกอันหนึ่งอะ โอเค ต่อไปฉากที่ ฉากที่สี่อ่ะลุยเลย เออ วนอยู่แค่เนี้ย support เรา
エクシア、
อามูโรช้าอามูโรช้า
紛争地域を確認。無力介入に移行する。
เข้ามาใกล้ก็เสร็จเราฮะนะระยะจู่โจมเราฮะ
無力介入を続行する。後ろか。無力介入を続行する。
อ๋อเฮ้ยข้างหลังมาฮะ แชทของ
もらった。セカンドフェーズへ移行する。敵はどうだ。俺は
มาแล้วโดอันเฮ้ยยังไม่ได้ดูภาคนี้เลยนะฮะที่ทำมาเป็นมูวี่
頼む。狙う。甘いな。狙う。この間にも一足。行くぞ。援護。
มาใกล้ๆสิ
無力戦争根絶。ガンダムがそれをなす。
เออก็ง่ายอยู่นะง่ายอยู่พอเจอยากไม่ก็ยากจริงๆเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปทีละระดับ
ガンダムが共にあるなら。
ดูดิมีอะมีแต่ท่านี้นะฮะท่าจบ
無理は禁物、禁物。
โอเคฉากสุดท้ายนะฮะอ่ากันแท้งเป็น support
エクシア、紛争地域を確認。無力介入に移行する。
อุ้ย
これもイオリアの計画の一部ということか。
เฮ้ยทีเดียวไม่ตายทั้งสองที
次の狙う。
ออกมาแล้วบอส
ミッションのはちじゅっパーセント。
นะ
残すは一機。そこか。頼んだ。くらえ。
เอ้าโดนอะไร
ジーエヌアームズ。
ไม่โดนเฮ้ย
この間にも一走。
โอ้ยโดนรถเยอะรถเยอะ
ジーエヌブレイド。ジーエヌだが行くぞ。
เฮ้ยทำไรทำไร
くそ。狙い撃つ。け
โดนไหมโดนโดน
なめるな。そこか。当たれ。俺は当たれ。
รีบใช้เกิน
そこか。
เตะแล้วก็ซ้ำ เตะอีกทีโอ้วืดแล้วไม่ได้
行くぞ。武力による戦争根絶。
โอเคฮะเรียบร้อย
ガンダムがそれをなす。
โทฟูเด้งด้วย
これが俺たちのガンダムだ。
สงสัยมีอยู่ท่าเดียวจริงๆฮะ โอ้ได้ เอส เอส เลยนะฮะ